Yeah, สวัสดีครับผม แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน มันเป็นรักที่กะทันหันไป แต่จะมองยังไงเธอก็ใช่ คนเดียวที่ฉันรอแปลกแต่จริงแต่กี้ใครร้องอะไรฮะ บอกฉันสิว่าทุกอย่างไม่ใช่ฝัน บอกกับฉันว่าเธอทำได้ยังไง เปลี่ยนคนที่คอยปิดหัวใจ ให้รักเธอง่ายได้บอกตรงๆว่าตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ ตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเราชื่ออะไรอ่ะ ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไงว่าไงครับแต่กี้ใครร้องอะไรบ้างนะ ไม่ค่อยได้ยิน เป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ สวัสดีครับนะฮะทักทายกันนะครับ แปลกแต่จริง สิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับฉัน คงเป็นเพราะฟ้าข้างบนหรือใครสวัสดีข้างบนด้วยครับ ส่งเธอลงมาเปิดหัวใจ ให้รักเป็นสักทีไล่บอกตรงๆว่าตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ ตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าเธอชื่ออะไร ใจข้างในก็ยอมแพ้ แม้เธอไม่เคยบอกว่าเธอคิดกับฉันว่ายังไง เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดเป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใคร ไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ สวัสดีชั้น3ด้วยนะครับ มองเห็นผมอยู่ใช่ไหมฮะ มองเห็นกันอยู่นะ โอเคขอบคุณมากครับ อ่ะข้างล่างครับ เย่เป็นครั้งแรกที่มันรัก เป็นครั้งแรกที่ไม่สนว่ามันจะถูกหรือผิดแค่ได้รักเธอต่อไป เพราะทำอย่างไร ก็ห้ามใจไว้ไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูกหรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ให้ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ สวัสดีครับนะฮะ ตะกี้นี้ ที่พี่ๆ MC เขาบอกว่าให้ร้องเพลงกะทันหัน ขอดูมือได้ไหมฮะตะกี้มีใครร้องบ้างครับ ตึก นะฮะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีแฟนๆของเซ็นทรัลด้วยนะครับแล้วก็สวัสดี หลายๆคนที่อาจจะเดินทางมาจาก หลายๆที่นะครับมีใคร รู้จักพี่รุจบ้างครับยกมือขึ้นหน่อยให้เป็นกำลังใจหน่อยได้ไหมฮะ มีใครรู้จักผมบ้างครับยกมือขึ้นหน่อยเลย ที่เหลือไม่รู้จักกันเลยใช่ไหมฮะ ไม่เป็นไรนะครับถ้าไม่รู้จักเราก็ทักทายกันวันนี้แหละนะครับ ชื่อรุจศุภรุจนะครับเป็นเดอะสตาร์รุ่นเก่าแก่คนหนึ่งนะครับถ้าใครที่เคยเจอกันก็ ถือว่าวันนี้มาฝากเนื้อฝากตัวนะครับ มา คุณพี่คนนั้น มียักษ์คิ้วให้เราด้วยนะนี่นะฮะที่ถ้าสาวกว่านี้สัก20 ปีผมไปจีบพี่แล้วเนี่ยนะครับ ขออนุญาตนะ เป็นคนชอบจัดเวทีนะครับเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ยินเสียง ดีขึ้นนะเอาล่ะนะวันนี้เรามาอยู่ในงานที่ชื่อว่า มีใคร ไม่ชอบกินของหวานบ้างครับยกมือขึ้นหน่อยได้ไหมฮะ ใครชอบกินของหวานบ้างครับยกมือขึ้นหน่อยฮะ พี่เกดลุกขึ้นนิดนึงได้ไหมฮะ นี่แหละฮะ